สวัสดีค่ะ KTL b e a k i n g News สวัสดีดุมแก้วรายงานสถานการณ์โควิดสิประจำวันที่17สิงหาคม2564มาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ยอดรวมสะสมผู้ติดเชื้อทั้งโลก208,537,38คนผู้เสียชีวิตทั่วโลก4,382,076รายและวันนี้ประเทศไทยติดลำดับที่35 สำหรับประเทศไทยในวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม21,28คนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้19,856คนจากเรือนจำที่ต้องขัง272คนผู้ป่วยสะสม919,579คนเสียชีวิต239รายหายป่วยกลับบ้าน27,91คน ราชวิรัยจุราพรเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนในวันพุทธที่18สิงหาคม2564สำหรับบุคคลธรรมดาบุคคลใดที่มีอายุ18ปีขึ้นไปที่ยังไม่เคยเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 มาก่อนลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์วัคซีนโควิด -19 กำหนดการนัดฉีดตั้งแต่วันที่19สิงหาคมถึงวันที่3กันยายน2564สวมหน้ากากรักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคและเว็บไซต์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ติดตาม KTL b e a k i n g News ได้ที่ Facebook YouTube KTL News กับสวัสดุงแก้วแล้วพบกันใหม่คะ่ะต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณหรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ สินค้าที่เห็นอยู่นี้เป็นครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบาม์มนะครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบาม์มเนี่ยมีอยู่2ออย่างมีที่เป็นน้ํำมันนะแล้วก็ที่เป็นครีมนวดคนที่มีปัญหาเรื่องข้อนะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องกระดูกนะครับนะเรื่องเส้นเอ็น อันนี้คือใช้ดีรวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหมนะ,ะอันนี้ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นคนมีปัญหานิ้วร็อกก็ดีเส้นตึงก็ดีกระดูกทับเส้นก็ดีนะตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้คือเป็นสมุนไพรที่เก็บมาจากป่านะฮะมีว่านเอ็นยืดว่านเอ็นเหลืองโกดกระดูกเสเลดพังพรตัวเมียนะมีเยอะประมาณ10กว่าชนิด แต่ละตัวเนี่ยจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะฮะไปช่วยยืดนะฮะเส้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องเชื้อรานะแผลสดนะแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วยหนึ่งกระปุกเนี่ยขนาด40กรัมใช้ได้นานนะฮะเวลาใช้ก็คือแตะแค่เบาๆข้อสำคัญเนี่ย ของเราจะดีตรงที่ว่าเวลาทาเนี่ยจะไม่ติดเสื้อผ้าจะซึมได้เร็วมากเพราะว่าเรามีน้ำมันมะกอกที่ช่วยบำรุงผิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแตกลายตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่คือสินค้าของเรานี่คืออยากนำเสนอให้สำหรับผู้ที่มีปัญหาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับข้อ เอ็นกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อรวมถึงเป็นหวัดคัดจดมูกแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้ทุกอย่างได้หมดนะฮะต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณหรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง ที่นี่เรามีให้คุณหรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง K T L กาแฟเคสกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟ31 in 1 31อ n 1วก็คือมีสมุนไพรอยู่31ชนิดนะฮะ31ชนิดก็จะแยกเป็นกลุ่มกลุ่มที่1ก็เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะอย่างโสม นะฮะอย่างพวกนะฮะใบแปะกล้วยนะทั้งหลายแหล่นะฮะก็อีกอันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับก็จะมีแอลกูตามนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของชาเขียวนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของการขับถ่ายนะฮะก็จะมีตะบองเพชรมีส้มแขกและที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สายตาในเรื่องของมือถือเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะฮะก็คือมีวิตามิน A กับรูทีนแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวช่วยในเรื่องของเลียวกระชับนะฮะของหุ่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญจะคู่กับตัวของเวก้าบามก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกจะมีวิตามิน A กับแคลเซียมหลักๆเลยเนี่ยเราใช้สกัดจากเมล็ดกาแฟสดทีนี้เมล็ดกาแฟสดที่เราสกัดมาเนี่ยเป็น กาแฟอาราบิก้าแท้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยหซองเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมเทียมเราใช้น้ำมันลำข้าวนะครับ49เลยก็แสดงว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยและที่สำคัญเนี่ยความหวานเราใช้หญ้าหวานนะฮะไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะฮะนี่ก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะทานได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเวลาทานก็ ผสมน้ำร้อนตื่นนอนตอนเช้านะ,ะทานกาแฟให้มีประโยชน์นะฮะก็คือ31 in 1นะไม่มีเคมีเป็นสมุนไพร100%ต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณหรือคุณมีสินค้าดีๆต้องปิ้ง